ยกมือแบกหินขาเต้นอยู่ลูกขาเต้นอยู่ยกมือแบกหิน ตามจังหวะช้าๆไม่ต้องรีบถ้ารีบเราจะรีบก็ต้องเมื่อยเร็วนะจะเอาเมื่อยเร็วหรือเมื่อยช้า รักเข้ามาอีก รักเข้ามาอีก เข้ามาใกล้ๆ ขันเข้าไป ยกขาสูงสไปยกขาสูง โกรธเลย ทำไมนอนตายอยู่งั้นน่ะ โกรธสิโกรธสิโกรธสู้กันจะสู้กัน เสนาลิงอ่ะ ไม่โกรธเลยฝั่งเนี้ย วักมือเรียกเขามาไง ครูต้องสั่งทุกครั้งเลยทำไมไม่จำเองมั่งอะเนี่ย
ฮะเฮ้ยโวยลูกพระพายไอ้หนุมาน ไอ้ขนก้อนหินมาเกินการมองดู ดังภูเขา ขอให้เจ้าโยนลงมา คราละสองก้อน เราจะคอยรับเอาสิงขอนไปถมทิ้งในชลทาน
ชักไอ้ลูกพระการไอ้นิลพัด ใหญ่มาทานพัดเกียงงอนเรื่องก้อนศิลา เมื่อครั้งแรกเอ็งแบกมาสี่ก้อนใหญ่ กูขอให้โยนคีรีทีละสอง ไอ้อันธพาลลิงกลับยิ่งพยองหวังประลองกำลัง เฮ้ย ไอ้กาลีทีกูมั่งกูไม่ยั้งมือ
มา ไอ้หนุมานเมื่อดึงดื้อ จะลองดู อีก10เท่านี้ตัวกู ก็ไม่กลัว เก็บสองมือไว้กับตัว ไม่ต้องจับ ใช้เพียงเท้าเท่ารองรับยืนหลับตา
ลองสิวะไอ้อหังกา มาลองดู ถ้าเองใช้เท้ารับของกูเป็นได้ดูดี มา มะไอ้ลิงเฉลยมึงกล้าดีมาลองดู
หมุนต่างคนต่างหมุน แบกขาให้ดี อิ่มบุญไปห้ามสิ อะไรออกมาจากตรงไหนเนี่ย อ้าวพลักมาแล้วทำยังไง เข้ามาใกล้ๆบุญพนมมือ
ดู ก่อนสุครีพ เอ่ยผู้ใหญ่
นี่ชะไหนมาเกิด การต่อสู้
พระหริวงศ์ทรงชัย จะใครรู้
จึงใช้ ให้มาดู ข้อคดี
ข้าแต่พระศรีอนุชาธิราช
วาย
ซึ่งสองกระบี่เกิดวิวาทกันวุ่นวาย
สองกระบี่เกิดวิวาททำยังไง
เพราะต่างมีฤทธิ์มากมายไม่ยอมกัน ข้าพระบาทห้ามมิทัน จึงเกิดเรื่อง ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระบาท
อิมมนต้องไปซ้อมตรงนี้นะไม่ได้ซ้อมเลย
ข้าแต่
อ้าวข้าแต่
พระศรีอนุชา
หนุมาน
ได้โปรดเกล้า นิลพัฒนั้นเล่า
นิลพัฒน์ชี้ไป
กำแหงหาญ
กำแหงหาร
แผลงฤทธิไกร ว่าชัยชาญข่มเหงข้า
นี่แสดงว่าไม่ได้ไปดูเลยใช่ไหม
ขนก้อนหินมหึมา มาสี่ก้อน ข้า ขอผันพรให้โยนคีรีที่ละครึ่ง นิลพัฒน์ กลับดื้อดึงดา อึงอน ประจานข้า ต่อหน้าพลว่าลิงไพร่ ทั้งเสียดสีว่าข้าไร สมรรถภาพ ข้าสู
ตีบทไปชี้มือชี้ไม้ไป
้ระงับ กลับหยาบหยาบข่มเหงใหญ่ ขันข้าไปขนศิลามาให้ ไม่กี่ก้อน นิลพัฒน์กลับยอกล้อเสแสร้งแกล้งเอาเท้ารับ ข้า จึงเผลอตน สุดทนระงับเพราะอา ยลิง
ไม่จริงไม่จริงพระเจ้าข้า หนุมานโพลธนา ด่าข้าก่อน ข้าขนศิลา มา เพียงสี่ก้อนมิได้ เกินกำลัง หนุมานแกล้งเหนี่ยวรั้ง ทวงเวลา ครั้นหนุมานไปขนมา มากเหลือหลาย ผูกก้อนศิลา มาทั้งกายโยนให้ข้า มือ รับไม่ไหว จึงได้ใช้บาทา ช่วยคอนรับ วายุบุตรกลอกกลับ กล่าวยกเย้ย เรียกตัวข้า ว่าลูกเฉลยเอ่ยประจาน เข้าโถงถีบเป็นอันธพาลลุกกลางข้า เป็นใครเลยจะหนีหน้า ข้าเป็นชาย ขอน้องพระนารายณ์ได้ทรงทราบเถิดพระเจ้าข้า
ดูราสองกระบี่คู่วิวาท เราเศร้าใจ ใน ข้อพิพาทประมาทหมาย ดูเป็นที่น่าอับอายแสนอดสู น่าเป็นห่วงการศึกสู้ อยู่เบื้องหน้า เรามิอาจจะพิพากษาข้อ อธิกรณ์ ขอเชิญท่านสามพานอนกลับพลับพลา ฟังดำริพระภูวนัย
รอให้เขาสั่งก่อน รอให้พระลักษณ์เขาสั่งก่อนเห็นไหม นั่งนิ่งๆมั้งไหมบุญ พี่นูนอ้าวไปไหว้หนึ่งสอง สามสายหัวขึ้นตั้งเข่า มันต้องไปทีละ step นะคะ ตั้งเข่าขึ้นก่อน
นี่ชะไหน มาเกิด การต่อสู้
พระหริองค์ ทรงชัย จะใครรู้
จึงใช้ มาดู ข้อคดี
ข้าแต่พระศรีอนุชาธิราช ซึ่งสองกระบี
สองกระบี่ก็ชี้ไปสิ
่เกิดวิวาทกันวุ่นวาย
วุ่นวายไอ้แชมป์ทำให้ดูหน่อย
เพราะต่างมีฤทธิ์มากมายไม่ยอมกัน
ดูพี่แชมป์ดูพี่แชมป์
ข้าพระบาทห้ามมิทันจึงเกิดเรื่อง ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระบาทา
รักนะรักนะ
ข้าแต่ พระศร
ทำให้ยักษ์ดูด้วย
ีอนุชาได้โปรดเกล้า นิลพัฒน์นั้นเล่ากำแหงหาน แผลงฤทธิไกร ว่าชัยชาญข่มเหงข้า ขนกองกระบี
ไปที่เท้าเขา
่ผู้วิวาท เราเศร้าใจ ใน
ร้องไห้เลย
ข้อพิพาทประมาทหมาย ดูเป็นที่น่าอับอายแสนอดสู น่าเป็นห่วงการศึกสู้ อยู่เบื้องหน้า เรามิอาจจะพิพากษาข้ออธิกรณ์ ขอเชิญท่านสามพานอนกลับพลับพลา
น้ำหนักไปขาหน้า
ฟังดำริพิพากษา
ตึงขาตึงจับปลายเท้าขึ้น
พระภูวนัย
สั่งช้าช้า ช้าช้าๆอ้าวไป ตึงแล้วก็โน้มไปข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ไป ว่าย ยืดยุบ ตั้งสอนให้มันดีๆสิลูก ฮานุไอ้ยินพัฒน์กางเกงหลุดตูดแล้ว
ดู ก่อนสุครีพ เอ่ยผู้ใหญ่
นี่ชะไหน มาเกิด การต่อสู้
พระหริวงศ์ทรงชัย จะใครรู้
จึงใช้ ให้มาดู ข้อคดี
ข้าแต่พระศรีอนุชาธิราช
วาย
ซึ่งสองกระบี่เกิดวิวาทกันวุ่นวาย
สองกระบี่เกิดวิวาททำยังไง
เพราะต่างมีฤทธิ์มากมายไม่ยอมกัน ข้าพระบาทห้ามมิทัน จึงเกิดเรื่อง ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระบาท
อิมมนต้องไปซ้อมตรงนี้นะไม่ได้ซ้อมเลย
ข้าแต่
อ้าวข้าแต่
พระศรีอนุชา
หนุมาน
ได้โปรดเกล้า นิลพัฒนั้นเล่า
นิลพัฒน์ชี้ไป
กำแหงหาญ
กำแหงหาร
แผลงฤทธิไกร ว่าชัยชาญข่มเหงข้า
นี่แสดงว่าไม่ได้ไปดูเลยใช่ไหม
ขนก้อนหินมาหึมาสี่ก้อน ข้าขอผันพรให้โยนคีรีทีละครึ่ง นิลพัฒน์ กลับดื้อดึงดา อึงอน ประจานข้า ต่อหน้าพลว่าลิงไพร่ ทั้งเสียดสีว่าข้าไร สมรรถภาพ ข้าสู
ตีบทไปชี้มือชี้ไม้ไป
้ระงับ กลับหยาบหยาบข่มเหงใหญ่ ขันข้าไป ขนศิลามาให้ ไม่กี่ก้อน นิลพัฒน์กลับยอกยอเสแส แกล้งเอาเท้ารับ ข้า จึงเผลอตน สุดทนระงับเพราะอายลิง
ไม่จริงไม่จริงพระเจ้าข้า หนุมานโพลธนา ด่าข้าก่อน ข้าขนศิลา มาเพียงสี่ก้อนมิได้ เกินกำลัง หนุมานแกล้งเหนี่ยวรั้ง ทวงเวลา ครั้นหนุมานไปขนมา มากเหลือหลาย ผูกก้อนศิลา มาทั้งกายโยนให้ข้า มือ รับไม่ไหว จึงได้ใช้บาทา ช่วยคนรับ วายุบุตรกลอกกลับ กล่าวยกเย้ย เรียกตัวข้า ว่าลูกเฉลยเอ่ยประจาน เข้าโถงถีบเป็นอันธพาลลุกรานข้า เป็นใครเลยจะหนีหน้า ข้าเป็นชาย ขอน้องพระนารายณ์ได้ทรงทราบเถิดพระเจ้าข้า
ดูราสองกระบี่คู่วิวาท เราเศร้าใจ ใน ข้อพิพาทประมาทหมาย ดูเป็นที่น่าอับอายแสนอดสู น่าเป็นห่วงการศึกสู้ อยู่เบื้องหน้า เรามิอาจจะพิพากษาข้อ อธิกรณ์ ขอเชิญท่านสามพานอนกลับพลับพลา ฟังดำริ